ตามหาปลานิลด้วยไส้เดือน เอ้ยไม่ตามหาปลานิลทอดกรอบ ด้วยไส้เดือนหนึ่งวัน สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาตกปลานิลอีกก็ได้ เจ็บไม่จำของขุดใหม่โอเคนี่มาลุยกันดีกว่าด้วยไส้เดือนเฮ้ยยังไม่เคยแนะนำอุปกรณ์เลยนี่หว่าอุปกรณ์เรามาใหม่อย่างเยอะขอแนะนำชิ้นแรกก่อนกระเป๋าใส่คันเบ็ดที่โคตรเฟี้ยวตั้งแต่มีอันนี้ชีวิตกูแม่งดีเป็นกอบเป็นกำไม่ต้องแบกแบบพรุงพลังชีวิตกูดีขึ้นเยอะ item ชิ้นแรกใส่ได้ สิบถึงยี่สิบ คันเลยอันนี้ผมใส่มาแปดคันมั้ง มันมีสองช่องนะช่องใหญ่ เยอะขนาดไหนดีขึ้นเยอะชิ้นที่สอง <laughs> อาบาสทำให้คนดูดูสิที่ตั้งคันเบ็ดแบบบาร์ ชีวิตดีขึ้นเยอะ <laughs> นี่ดูกูไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปขนง่ายเก็บง่ายเอานี้มาด้วยวันนี้จะตั้งทุ่นแบบว่าทุ่นกระโดดรอบที่แล้วติดใจจัดโคตรมันชิ้นนี้เลยชิ้นนี้สำคัญเลยมีใครจำรอบที่แล้วได้เปล่าที่กูลงไปงมปลานิล
อุ้ยปลามา
Wait, what? อุ้ยปาม โอ้ยสัตว์ไอ้ เพราะว่าปลานิลมันไซส์ใหญ่เกินไปแล้วตะขอมันเล็กทำให้เราต้องมีนี่ โคตรเปรี้ยว <laughs> นี่ดูนี่มันพกพานะแม่งยืดได้ด้วย นี่ ดูวันนี้จะได้ตักป่ะเนี่ยนี่ อันนี้ยาวเมตรห้าสิบนะเอาไป standby รอก่อน ได้ปะ ได้เลย <laughs> ปลานิลไซโบนี่เออตักขึ้นมา เท่เลยถือว่าพัฒนาขึ้นแบบเป็นโขมีอะไรกันหมดแล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ถ้าได้ปลาแล้วก็เอาขึ้นมาปิ้งไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่
ไม่ต้องจับตัวปลาใช่ไหม
เอ อไง เอาไว้หนีปลาเพื่อรังเกียจปลาเหม็นคาว
โดยเฉพาะ ช็อกเกอร์
มึงอย่ามาใกล้มึงอย่ามาใกล้ไป เอ้ย
มึงเสร็จกูแน่
มึงเสร็จกูแน่
A few moments later.
แทนแทนโอ้โห งามหยดย้อยเฮ้ยโคตรแจ่มอะ standby รอเลยเพื่อนกูรอตักปลาอยู่ไปเดี๋ยวมาดูพระเอกเราดีกว่าพระเอกของเราวันนี้ก็คือนี่ไส้เดือนดำวันนี้ซื้อมาสองกล่อง ห้าสิบบาทเมื่อก่อนกล่องละยี่สิบเดี๋ยวนี้กล่องละยี่สิบห้าแล้ววันนี้ก็กะว่าจากเม็ดโฟมเป็นไส้เดือนเพื่อมันจะแดกดีขึ้นเหมือนกูแบบกูฝันลมๆแรงๆอะเพื่อนแต่ว่าเกี่ยวสไตล์แบบตะกร้อเหมือนเดิมนะยังเป็นอยู่หรือเปล่าวันนั้นกูซื้อมาแห้งทุกตัวน่าจะเป็นเป็นบางกล่องอันนี้สูตรของผมนอกจากเราจะเกี่ยวไส้เดือนแล้วเราก็จะมี option เสริมที่เราก็คือเกี่ยวไส้เดือนไปก่อนแล้วเอาเม็ดโฟมมาคั่นไว้ตรงกลางเว้ยสมมติถ้าปลามันกินใช่ไหมสมมติถ้ามันกินหมดอ่ะกินไส้เดือนหมดอ่ะมันก็ยังแบบเหลือเม็ดโฟมไว้ให้ปลามันดูดเข้าไปได้เงี้ยเออจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้ มีเม็ดโฟมด้วยบวกกับไส้เดือนหวานเจี๊ยบอันนี้ผมใช้เป็นตะกั่วสามสิบกรัมเลยนะเพราะว่าดูน้ำดิน้ำโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยไส้เดือนกระเด็นไอ้เหี้ยแล้วก็นี้รอบที่แล้วเราใช้กระดิ่งกระโดดใช่ไหมวัดแล้วแม่งจะกระเด็นอันนี้ก็เลยลองเอาสายมาติดดูสาย พี อี นี่แหละติดเอาไว้เวลาวัดมันจะได้วัดเลยอ่ะจะได้ไม่กระเด็นหายหล่นน้ำเขาเรียกว่า นงัตกรรมนงัตกรรม
หืมสัตว์พุ่งน้ำปิดปีเลยเฮีย
อันนี้อันนี้คันเบส <laughs> เอาคันเบสมาคันถูกๆแปดสิบบาทครับผม อะไร
เฮ้ย
ได้ปะ <laughs> ได้ปะ กูตักกูตักกูตัก อย่าปะ อะไรอ่ะ กูว่าแล้วขยงอย่างเงี้ยแหละเกี่ยวไส้เดือน
ขยงมาแล้วครับท่านผู้ชมตัวแรกแต่ไม่เคยเห็นปลานิลกินนะ <laughs> ครับ My name is Bye โอ้โหเฮียเต็มคำเลยสัตว์เอ้ยเต็มคำเลยว่ะเพื่อน ลงคอไปเลยอ่ะนี่ครับท่านผู้ชมที่คีบปลา โคตรเท่ไม่ต้องกลัวเงี้ยงเลยนะทีนี้ ง่ายต่อการปลดปลานะครับแต่ว่าไอสัตว์ลงคอไปเลย ออกแล้วเว้ยขยงนับหนึ่ง ไหนปลานิลกูไว้ไอสัตว์
อืมอยู่เจอนางงัตกรรมกูเข้าไปจะติดไม้แล้ว
ตึงไปปีฮะติดไฟ
อยู่แล้วมั้ง
กูขยง <laughs> กูเตรียมกระชังกูเตรียมที่ตักปลาก่อน
ตึงอยู่นะ
มาแบบนี้ปลาอะไรปลานิล
อะชึบ เย้โอ้โหมันลมเลยเฮีย
แม่งมาอีกแล้วสัตว์
แม่งมาอีกแล้วไอ้สัสไอ้โกฟักเก็บไปดิกูกำลังปั้นเหยื่ออยู่
ต้องใช้คุ้ม
เออทำไมกูไม่ใช้วะโง่อย่างว่ากูประเดิมได้สวย สวยงามตาม step fishing ต่อด้วยนวัตกรรมเราเจออุปสรรคแล้ว กูวัดตรงไม่ได้ทุกคนแม่งติดต้นไม้
นี่ครับผมตกอยู่ตรงปั๊มนะครับปั๊มสิริ หมายเออปั๊มม่วงนะครับเพราะผมเรียกว่าปั๊มม่วง
ไปพัดบาสไอ้
อุ้ย ไปปั๊ม
เอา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  เยอะมาเยอะมาไอ้สัสเยอะมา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 คันไปเลยคันกูไปเลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อันนี้
เยอะมาเยอะมา
หลุดปะวะไอ้เหี้ย
หลุดเหรอ เอ้า
โอ้หลุด
บากระจายเลยอะ <laughs> แม่งดึงบาลอยเลยอะ
เหี้ยพังหมดเลยคันกูที่ตั้งคันกูก็เจอกระจายหมดเลยโอ้ยเหี้ยเอ้ยตัวใหญ่ว่ะช็อกเกอร์ปะวะเหี้ย
พอได้เสี่ยวกินข้าวด้วยเราเนี่ยมึงเอาถังไปนั่งดิ นั่งใกล้ๆวัดใกล้ๆกินไก่ดีกว่าเรา อ่าฮะ ไอ้เหี้ยหมายแตก
สาใจเธอแล้วใช่ไหม สาใจเธอพอหรือยัง
หมายกูแตกหมายกูแตก
นั่งกูก็นั่งตกปลากูดีๆนะ
โอ้ยย้ายหมายครับหมายแตก แล้วมันไม่ได้ย้ายแบบย้ายง่ายๆด้วยนะย้ายโคตรยากอ่ะ กูพอเลย เหยื่อก็ยังอยู่อะดูดิ มันไม่กินนะเนี่ย How to เก็บเบ็ดยังไงไม่ให้ผ่านก็ใส่ถุงซิปล็อกนะยังไงมันก็ไม่พันกันอะเพราะมันอยู่ในถุงเห็นปะ ย้ายหมายทีก็สบายเลยอะเหยื่ออยู่ครบเลยว่ะ ไม่กินนะเนี่ยไม่มีปลาแน่เลยเหยื่อครบหมดเลยอะ เออ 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 คลองขุดใหม่เล่นกูอีกแล้ว
Twelve seconds later.
เฮ้ยเล่นกูหมดอารมณ์เลย ฮะ <laughs> กว่าจะลงเบ็ดเสร็จกว่าจะขนมาโอ้เล่นกูหมดอารมณ์เลยทุกคน สวยงามจริงๆเลยใครเขาตั้งกันวะเขาสวยอะเป็นลายเดียวเลยอะไรของมึงเนี่ยบาสเฮ้ยกินมันอะ
อันไหน
ปลายกระตุกอะซ้ายสุดอะแต่ว่าเกี่ยวไส้เดือนพวกตะเพียนพวกกำมังเลยเข้ายากจัดเลยอะไม่เข้าเลยหายเงียบเลย อืม
เอาแล้วอยู่
อยู่เปล่าวะ มันเบาๆวะ เอออยู่อยู่
เฮ้ยเหมือนปลานิลว่ะ โอ้ สวาย
เอาไปเลี้ยงไหม ชีวิตดีขึ้นเยอะ ออบแอบออบแอบ กี่บาทวะประมาณยี่สิบบาทได้อะ ตั้งสายดิทุเรศจัดเลยอ่ะ มึงตั้งสายทุเรศจัดเลยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วบาม สายสุดกระดิกสายสุดกระดิก นั่นนะนั่นนะ กูรอรูปตึงๆอ่ะกูบอกให้เฮ้ยนั่นนะ
นั่นน่ะสายมึงหย่อนนังมันน่ะเอาดิ โอ้โหช้าจัด ช้าจัด
อืมไม่พ้นไอ้เหี้ย ขยงหัวเราะเป็นภาษาจีนได้ไหม อู้เฉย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  ตอนนั้นเราน่าจะเลี้ยวเข้าบ่อเหมาซึ่งราคาก็ดี <laughs>
ใช่เรื่องไหมเนี่ยแต่เกี่ยวไส้เดือนพวกปลาตะเพียนอะไรไม่ยุ่งเลยนะกำมังนี่คือโบเบ๋เลยอ่ะเออไม่กินเลยอ่ะธรรมดาตรงนี้นี่กำมังตัวเบลเลยนะ ถ้าเกี่ยวเม็ดโฟมอ่ะเออเดี๋ยวโอเคอยู่แม่งอาจจะคัดปลานิลหรือไม่ก็ปลานิลไม่แดกเลย <laughs> ไม่มีปลาทั้งนั้นแดกแต่ยกเว้นสวายกับขยง เฮ้ย อะไรอะไร เออ เอาเด้เอาเด้อยู่ปะ อยู่ปะ สัตว์กูเพิ่งทักไปเมื่อกี้เฮ้ยหางแดง สเค ของแร่เราเจอแต่ตะเพียน โอ้โหเกียแม่งเล่นกระดิ่งกระเด็นมานี่เลยอะ <laughs> สงสัยมันไปกองอยู่ตรงนู้นอะใต้สะพานแล้วมั้ง ปานินบอกนะกูจะลงไปตักให้ <laughs> เฮ้ยวันนี้ขยงว่ะขยงแร่เฉียวๆขยงข้างลาย นี่ไงกูระบุชนิดได้ขยงข้างลายเฮ้ยขยงตกมันนะเว้ยเมื่อก่อนอะหลังบ้านผมมีเต็มเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วว่ะเกลี้ยงเลยเขาขยงเลยพวกเนี้ยดูดิ เฮ้ยแต่ตัวใหญ่เนาะเฮ้ยกูเองกูเอง กูเองเฮ้ยไม่เก็บไว้อ่ะ เฮ้ยหลุดเอาหลุด อ่ะจัดการเองอ่ะ เฮ้ยมันหลุดอ่ะเฮ้ยตัวใหญ่น่ะดังบรึดเลยอ่ะแล้วมันไม่กินกูเลยวะเพื่อนทำไมกูไม่กินเลยอ่ะตีไปนานแล้วนะนิ่งทุกคัน ว่าแล้วสัตว์เวทตัวนั้นมันหย่อนอยู่ว่าติดแล้วแหละเพื่อนเห็นมันดึกหลายทีแล้วแหละ อะไร
ไอ้นั่นเอ้ยไอ้นั่นทำอะไรมันน่ะ
มา
เฮ้ย
มามามาไอ้สัตว์มาเฮ้ยตึงเหรอ ตึงอยู่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาไอ้สัตว์มา มา มา มาปลานิลพรีเมียม มา มา มาดิมาดิเฮ้ยปลาอะไร ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรขึ้นดีๆขึ้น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  เฮ้ยไม่ขึ้นวะ เฮ้ยพัดไอ้โบ้เปล่า มึง โอ้ ไอ้เหี้ยโอ้อะไรอ่ะ กูสิ้นหวังเลยเหี้ยหน้าแม่งเด๋อขึ้นมา ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง มีติดเต้นทำไมวะแล้วไม่ต้องกูไม่เห็นมีกินเลยวะเพื่อน อืม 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 เฮ้ยมันกินหอยบ้าแบบเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ท่านผู้ชม
มันมันมันเด็กมันเด็กเด็กอีกแล้วไอ้เหี้ยมันเด็กอีกแล้วอ่ะไม่แดกเลยอ่ะไม่เข้าใจว่ะโอ้ โอ้ โหนะไม่ทำผมแบบนี้ โอ้พี่พี่ทำผมงี้ได้ไงวะ หนังหนาเนี่ยไอ้เหี้ยเห็นตอดกูเลยตั้งคันซะสวยเลยแต่เด้อ
A few moments later.
อะไรวะมันก็ไม่ใช่เรื่องเนี่ยเหยื่อยังอยู่ โหพี่
โหพี่ อืมขยงวันนี้แดกขยงแล้วกัน
เมนูวันนี้ขยงกูลงไปไส้เดือนแม่งเขียวมาแล้วไอ้เหี้ยตีจนไส้เดือนเขียวอ่ะจะเออกูขึ้นมาเหยื่อแม่งยังเต็มตะขออยู่เลยไส้เดือนอ่ะ ไม่มีปลาอะไรกินเลยแปลกว่ะโก ไม่ใช่ทางแล้วมั้งเนี่ย คือมันไม่กินจริงๆนะเนี่ย เงียบกิ๊บเลย ฮะ เออไม่กิน ถ้าเรา ถ้าเรา ไอ้เหี้ย แล้วเราย้าย อัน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 นี้กูแค่ถามนะถ้าเราย้ายย้ายไปคลองนั้นมันจะหมานกว่านี้บอกว่าเงียบกิ๊บเลยคลองอะไรนะบาสเจ๊กคลองเจ๊กไอ้บาสกินแล้วนะเฮียเร็ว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 ไม่กินเลยว่ะทุกคน ใช่ไหม
ปะ หลุด
อยู่ปะ
หลุดไอ้เหี้ย
มึงให้กูทำไมวะเนี่ย เฮ้ยถ้าย้ายมันก็พอทันนะ มึงตัดสินใจดิโก ไม่มีการคิดเฮียนะไปดีกว่า เฮ้ยมันหายแบบไม่มีเลยว่ะทุกคน กิ๊บเลยอ่ะเงียบเลยว่ะหรือว่าจะไปคลองเจ๊กฝั่งไซน้อยเอามึงเลือกมาเร็วมาได้หรือเปล่า <laughs> โอ้ shit here we go again here we go again เจ็บมือ กูว่าตรงนี้อาจจะมีลุ้นว่ะน้ำนิ่งดิ อยู่อยู่ อยู่ อยู่เฮ้ยมึงเตรียมช้อนได้เลยโกมึงเตรียมช้อนได้เลยใหญ่ มึงเตรียมช้อนได้เลย ใหญ่แน่ ไอ้โบ้โบ้ใหญ่แน่
เราก็เกตปะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยปลานิน
ไม่ไม่
ปลานิน
ไม่ใช่
ปลานิน
ไม่ใช่เฮ้ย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 ปะนินปะนิน
เฮ้ยเฮ้ย
ปะนินปะนิน เร็วเร็วโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่เบลอเบลอเอ้ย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 บังลงมาเร็ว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  โอ้ยแรงดีแรงดี
มานี่มานี่มานี่
สัตว์แรงดีอย่าหลุดนะ ตักมาเย้
อุ้ยมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยตรงนี้ใช่ไหม
เออ
เอ้ยท่านี้แหละตึกเปรี้ย เออได้เดือนได้เดือนกูทำงานไม่ใช่ป่าวะใช่เหรอไม่ใช่ฮะคันนี้กูเม็ดโฟมไอสัตว์อันนี้เม็ดโฟมเออกูเกี่ยวเม็ดโฟมกับไส้เดือนกูขอถ่ายรูปเป็นสักขีพยานหน่อยดิ
มาว่ะ
เอามาดูดิอุ้ยไซส์เนี้ยแหละไอ้สัตว์มี
เออ
gripper ปะอุ้ย ขอถ่ายรูปหน่อยดิ
very good very good
ซัมเบิงหน่อยดิ
ดูไว้เป็นอุทาหรณ์
เฮ้ยปาม
เกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วรางวัลแต่คนย้ายหมายความพยายามในการย้ายหมายถ้าไม่มีที่ตักนี่ไม่ได้นะ
เออ
ยกไม่ได้นะเฮ้ยบัส เอาวะเอาวะ กูกูเล่นลูกผสมอันนึงเม็ดโฟมอันนึงไส้เดือนอย่างเงี้ยแหละมีกำลังใจมีกำลังใจ กูมีกำลังใจเลยบาสเปิดกล่องไส้เดือนสิตอนแรกกูกะจะไม่เปิดแล้วเพราะว่าหมดไปแล้วกล่องหนึ่งกำลังมาเว้ย อันนี้อาจจะเป็นขาจรแค่ไซส์อย่างเงี้ยทอดอร่อยขอสิบตัวได้ไหมไม่มาตรงนี้แต่แรกวะ <laughs> มีกำลังใจหน่อยถ้าตัวหนึ่งสิบนาทีก็ก็ได้เยอะ <laughs> ชั่วโมงหนึ่งก็หกตัวนะ อ่ะเฮียช็อกเกอร์มาแล้วไอ้สัตว์ โอ้โห แม่งมาลุมมาตุ้มเหยื่อกู อืม อืม อืมใช่ไหมใช่ไหมไอ้สัตว์ใช่ไหม มาแปลกๆตรงนี้ ไม่ใช่ตะเพียนไม่ใช่ตะเพียนใช่เปล่า ใช่เปล่า สัตว์ <laughs> กินเม็ดโฟมเอ้กูตกใจเบิดเลยนี่แม่งเลือกกินเม็ดโฟมเว้ย ไส้เดือนไม่แดกของดีมีไม่กิน
ไอ้พวกโง่ของดีๆกันหามาให้แม่งไม่เอา
เฮ้ยขอสักสองสามตัวได้ไหมปลานิลนะให้มันคุ้มค่าเหยื่อห้าสิบบาทนี้ปลานิลได้ตัวหนึ่งเลยนะ ดูดิ ไอ้เหี้ยครบทุกตัว ไม่ขาดไม่เกินมึงคิดว่าตอนนี้ถ้าไปบ่อเหมาเราจะได้กี่ตัวแล้วเพื่อน แมงฟู่
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยผ่านไอ้เหี้ยแล้วโอ้โหตึงตึงอยู่ปะ กูต้องลุ้นปะ
เฮ้ยปลานินปลานินอันนี้ปลานินจริงปาม
จริง จริงเปล่าจริงเปล่า
จริงจริงมาอย่างเงี้ยปลานิน
จริงเปล่าจริงเปล่าโอ้ยยายยายยายโกโกไปเบรกดิ เอ้ยยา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 ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโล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 มาแน่โลมาแน่มึงถอยไปถอยไป
อันนี้ปลานินจริง
ถอยไป ถอยไปไม่โลเรียกว่ากูอีกสัตว์เดี๋ยว
ปาม
เดี๋ยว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  รอกูแป๊บเพื่อนรอกูแป๊บ yes เจ้โอ้โหไม่กินเบาเลยสัตว์แม่งไปทั้ง
แม่งไปทั้งคันเลยเหี้ย
ไหนบอกตัวใหญ่วิ่งน่ากลัวจัดเลยกินอะไรกินไส้เดือนเหรอ
เออ
ไส้เดือนม่วงไส้เดือนเขียว
ดูดิ แดกเขียว
มีตัวมีตัวได้ว่ะ ถ้ามาตรงนี้แต่แรกวัดน่าจะได้หลายตัวแล้วเพื่อนอย่าพูดดิกูเสียดาย อืม ตัวนี้แดกยันหัว
โอ้ยเหี้ยกูร้อนยังกระดูกอะ
ยังแม่งดึงโคตรแรงเลยเฮีย
ดึงปื๊ดไปเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โดนเหรอ
ไม่ได้โดน
อืมอยู่ อยู่
ตอนนี้ก็ต้องผู้ชมตอนนี้ก็ต้องผู้ชม
อยู่ ไอ้วัดกระชังกระชังไม่ใช่กระชังสวิงไอ้สัตว์เร็ว เร็วเร็วมีมีซ้ายมีซ้าย มีซ้ายเร็ว
ออกขวาเลยเพื่อน
มาแล้ววะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
โอเคไม่ต้องไม่ต้องช้อนแล้วมึงอะ อันเถอะสัตว์ดีใจตัวใหญ่ครับ
มันสองมาตรฐานเลยอะ
เออสองมาตรฐาน ไอ้ยะ
เฉยเฉย
ตรงนี้มาตรงนี้ก็จบแล้วแม่งมาพร้อมกันเลยอะมาให้ความหวังกูเฉยโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้พอได้ปะ เหมือนเราจะไม่ไม่ถูกจุดนะจุดนี้เจ๋งสุดน้ำนิ่งด้วยดูดิ เฮ้ยเรามาพบกันช้าไปอุ้ย อะไรวะมึงจะทำอย่างนี้ดิเดี๋ยวมาให้ความหวังกูเออ คนจะกลับแม่งกินโหกินกระจายคลิปนี้เป็นไงโกพอใจปะได้อยู่ปะ ได้คนละตัว
เออได้คนละตัว
ถือว่ารอดรอดวิกฤต <laughs> รอดตายคลิปหน้าก็ เดี๋ยวขอดูก่อนกะว่าจะไปบ่อเหมาเฮ้ยเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันเยอะไงหาตัวยากกะว่าจะไปบ่อเหมาแล้วก็รอให้น้ำลดเดี๋ยว แล้วก็ค่อยลุยปทุมกันปลานิลปทุมเนื้อน่าจะแน่นเนาะโอ้ยพูดแล้วหิว ไปคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้พอได้อยู่ยกปลาโชว์ดิเดี๋ยวดูซิ ปลา ปลา ปลาเรา เฮ้ยใกล้เคียงละ
มัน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 จะเหมือนในรูปอยู่
เออมันใกล้เคียงกับไอ้นี่แล้วในคลิปแล้วที่เขาปลานิลเต็มกระชังอ่ะใกล้เคียงเลยเชื่อป่ะถ้ามึงนั่งตรงเนี้ยตั้งแต่ทีแรกอ่ะเยอะกว่านี้หวานเจี๊ยบ <laughs> เออไม่เป็นไรถือว่ามาสำรวจแล้วกันแต่ว่ารอบหน้าถ้าจะถ้าจะมาอีกก็
ไปทำไมวะตรงนั้น
ตรงนี้ อาจจะย้ายที่แต่ว่าแถวๆนี้แหละเพราะว่าน้ำมันนิ่งดี